จะสัก
ตอบได้ไม่เต็มปากก็เพราะไม่ได้ฝากกับธนาคารออมสินที่ให้ดอกเบี้ยคุณมั่นใจได้แบบนี้
เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 11 เดือน ต้องธนาคารออมสินเท่านั้น บุคคลธรรมดารับเต็มๆ 3% ต่อปี ไม่หักภาษีด้วยค่ะ
ตอบได้มั่นใจต้องเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 11 เดือนของธนาคารออมสิน ดอกเบี้ยสูง 3% ต่อปี ฝากได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา โทรเลย 1115
ค่ะก็กลับมากันในช่วงเวลานี้กันต่อนะคะและตอนนี้เองนะคะในส่วนของการอบรมสัมมนาก็มีมากมายกันเกิดขึ้นนะคะสำหรับท่านที่กำลังอบรมสัมมนาอยู่ที่จังหวัดตราดกับทางด้านครูเท่าเกาะช้างก็สู้ๆกันไปนะคะในเรื่องราวของวิชาความรู้นะคะก็สามารถที่จะใช้ในการทำมาหากินกับเราได้นะคะในช่วงภาวะตลาดแบบนี้นะคะค่ะสำหรับเรื่องราวของราคาทองคำเองตอนนี้นะคะราคาทองคำที่ได้มีการ rebound ปรับตัวขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะคะก็เริ่มที่จะปรับตัวลดลงแล้วนะคะด้วยเรื่องราวของการประชุม G8 นะคะก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักในเรื่องราวของการแนวทางการช่วยเหลือประเทศที่กำลังประสบปัญหาที่ยุโรปนั่นเองนะคะก็มีความเห็นแตกต่างกันไปในแต่ละผู้นำของแต่ละประเทศไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสแล้วก็ในส่วนของทางด้านเยอรมันเองหรืออังกฤษเป็นต้นนะคะก็ส่งผลทำให้ตลาดการลงทุนทั้งโลกเองนะคะก็ต้องถือว่า เพ่นเอาเงินเก็บไว้ก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นและทองคำกันนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องนี้กับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์นะคะรองประธานกรรมการบริษัท LG Bullion International นะคะสวัสดีค่ะคุณพวรรณ์คะ
สวัสดีค่ะคุณม่อนค่ะ
ตลาดทองเห็นว่ายืนในช่วงเช้า 1,600 นี่รูดลงไปอีกแล้วนะคะ
ยังไม่ถึง
ค่ะ
1,600 นะคะ ตอนเช้าอยู่ที่ 1,596 97 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะใช่ค่ะก็เป็นไฮของวันศุกร์อะค่ะ
อ๋อยังใช่ไหมคะ อ๋อปิ๊บเดียวเองเนาะ ไม่ถึง ค่ะค่ะ
วันนี้เราต้องมองว่าทองคำเนี่ยถ้ามันย่อลงมาอย่างนี้แล้วอเมริกาเนี่ยจะทุบลงต่อไหมถ้าทองคำไม่สามารถยืนอยู่เหนือ
ค่ะ
1,580 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เนี่ยโอกาสที่จะย่อก็มีค่ะ
ค่ะ อ๋อแหมต้องให้อเมริกาทุบเหรอคะคืนนี้
คือหลักๆเราต้องมองว่าถ้าทองสามารถยืนอยู่เหนือ
ค่ะ
1,580 ได้โอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นมีแต่ถ้าเราจะมองฟันธงเลยว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นมันต้องยืนอยู่เหนือ
ค่ะ
1,630 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในกรอบจะค่อนข้าง แน่นอนกว่าเพราะว่าด้วยความที่ปัจจัยทั้งหมดตอนนี้ณปัจจุบันมันเป็นปัจจัยลบ
ค่ะ
แต่ทอง
ค่ะ
rebound กลับขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากมันมีแรงซื้อเข้ามาหรือการ swap พอร์ตไม่ว่าจะลูกค้าขายหุ้นไปแล้วก็ swap มาซื้อทองคำ
ค่ะ
หรือว่าขายยูโรหรืออย่างอื่นอันนี้จะเป็นปัจจัยอื่นๆซึ่งไม่ใช่ปัจจัยพื้นฐานถ้าหรือไม่ถ้ามองตามปัจจัยเทคนิคก็เป็นการ rebound สั้นๆเท่านั้นเองค่ะ
ขอกรอบเทคนิคนิดหนึ่งค่ะกรอบการขึ้นลงค่ะ
ของ ถ้าเป็นของวันนี้เนี่ยเรามองอยู่ที่แนวรับอยู่ที่
ค่ะ
1,580 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์รับที่ 1 รับที่ 2 อยู่ 1,570 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ส่วนแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ 1,602 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นต้านที่ 1 ต้านที่ 2 อยู่ 1,615 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อันนี้คือแนวของวันนี้นะคะ ส่วนของอาทิตย์นี้เรามองแนวรับอยู่
ค่ะ ทั้งสัปดาห์ค่ะ
1,570 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นรับที่ 1 รับที่
ค่ะ
2 อยู่ที่ 1,550 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นรับที่ 2 ส่วนต้านเรามอง 1,615 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นต้านที่ 1 แล้วก็ต้านที่ 2 อยู่ 1,630 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คือเรามองว่าถ้าเบรก 1,630 ขึ้นไปมีโอกาสที่จะเป็นเทรนขาขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้ายังอยู่ในกรอบถึงจุดที่เป็นต้านน่าจะขายก่อนค่ะ
อ๋อถ้าถึงต้านนะคะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้เองของซีรีส์ MGF10 นะคะกับ GFM 12ใช่ไหมคะซีรีส์10ของทองคำนะคะ
ค่ะโปรฟิวเจอร์นะคะ
ค่ะ โกฟิเชอร์ค่ะโทษทีค่ะ
ค่ะ
ก็ 23,770 นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เริ่มปรับตัวลดลงไป 0.08% แล้วนะคะ
ค่ะ
เอาไงดีคะ <laughs> โกฟิเชอร์
จริงๆ ถ้าถึงแถวนี้เนี่ยจะ
ค่ะ
short มันก็ไม่คือเราต้องดูว่าอเมริกาเปิดมาแล้วเนี่ยจะ follow buy หรือ follow sell
อ๋อค่ะค่ะ
ต้องดูค่ะ เพราะว่าถ้าอเมริกาเปิดมาแล้วเนี่ยทองคำสามารถปรับตัวขึ้นได้เนี่ย โอกาสที่จะไปต่อมี หรือว่าถ้าปรับตัวลงต้องดูว่าที่ 1,580 สามารถยืนอยู่ได้ไหม
ค่ะ
ค่ะ แต่จริงๆ
อืม
วันนี้มันวันที่มันไม่มีตัวเลขที่ประกาศเลย
ค่ะ
ถ้ามองตามปัจจัยพื้นฐาน แต่วันที่ 23 พฤษภาจะมีการประชุมของสหภาพยุโรป ซึ่งจะมีมาตรการประชุมเกี่ยวกับมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
การปรับปรุงสถานะการคลัง แล้วก็ผลที่จะได้จากการเลือกตั้งหลังเลือกตั้งแล้วถ้าเป็นประชานิยมจะต้องปรับพฤติกรรมยังไงอะไรยังไง อันวันที่ 23 นี้จะประชุมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ 1 เรื่องที่
ค่ะ
2 คือกับการประชุมเกี่ยวกับ 6 ประเทศของแกนนำที่จะเข้ามาดูว่าประเทศอิหร่านเนี่ย จะมีนโยบายนิวเคลียร์ยังไง เพราะฉะนั้นสองปัจจัยนี้มันมีโอกาสทางถ้าเป็นปัจจัยที่
ค่ะ
1 โอกาสที่จะเป็นลบกับทองคำค่อนข้างเยอะแต่ปัจจัยที่ 2 มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นบวกหรือเป็นลบด้วยค่ะ
ค่ะก็รอปัจจัยจากยุโรปด้วยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะแต่สำหรับอาทิตย์นี้ถ้าตัวเลข ทางของอเมริกาเนี่ยมันจะมีวันพุธที่จะมีประกาศ เรื่องสต็อกน้ำมัน ซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่กดดันน้ำมันให้ลง ต้องดูว่า correlation ระหว่างทองคำกับน้ำมันเนี่ย อาทิตย์นี้จะไปในทิศทางเดียวกันไหมจะย่อเหมือนกันไหมเพราะว่าcorrelation ระหว่างทองคำกับน้ำมันเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันหลังวันที่17มันฉีกแยกกันโดยสิ้นเชิง
ค่ะช่วงนี้น้ำมันขึ้น
มันมาด้วยกันจันทร์ถึงพุธอะค่ะ
ค่ะวันนี้น้ำมันขึ้นทองลงนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องดูอีกวันสองวันว่าถ้ามันไปถึงทิศทางเดียวกันแล้วเนี่ยโอกาสที่น้ำมันทองอาจจะลงแต่ถ้าสมมติว่ามันเริ่มไปในทิศทางที่แยกกันเนี่ยวันพุธเรามองซะยังไงน้ำมันก็ต้องลงค่ะเพราะว่าสต็อกน้ำมันก็เยอะกว่าเยอะขึ้นแบบมากกว่าปกติค่ะ
แล้ว แยกกัน อ๋อค่ะก็ไปกันทุกตลาดเลยนะคะตอนนี้
ค่ะ
ตลาดหุ้นถอยตลาดทองถอยตลาดน้ำมันไป
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทองเมื่อปลายสัปดาห์นี้จะเป็นตัวเดียวที่เป็นบวกอะค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเป็นหุ้นเป็นสินทรัพย์อื่นลบหมดเลยมีน้ำมันมีทองคำตัวเดียวที่ดีดตัวกลับขึ้นมาค่ะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ อืมค่ะค่ะได้ค่ะคุณพวรรณ์กรอบที่ให้ไว้นะคะแล้วทองแท่งตอนนี้เองนักลงทุนทยอยเข้าไปเก็บไหมคะในช่วงที่ปรับขาลงนะคะ
ตอนที่ขาลงก็มีนักลงทุนเข้ามาซื้อแล้วก็ณจุดขายก็มีทยอยขายกันมาบ้างทีนี้นักลงทุนก็เหมือนเข้ามา
อ๋อ
รอจังหวะเพราะว่าช่วงที่มันหลุด 1,600 ลงมาเนี่ยปริมาณการซื้อขายก็เบาบางลงเพราะว่ามันหลุดลงมาค่อนข้างยาวค่อนข้างติดต่อเนื่องกันทำให้นักลงทุนขาดความมั่นใจว่าน่าจะเข้าไหมแต่ถ้าถามเราจริงๆเราก็ยังมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงไซด์เวย์ถ้าลงทุนในกรอบได้ก็ให้ลงทุนในกรอบไปก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ทองแท่งใครอึดกว่าก็ถือไปเลยนะคะแต่ถ้า Gold Future อึดกันไม่ไหวนะ <laughs> เดี๋ยวเจอ
ค่ะ
force sell นะคะ
Gold Future วิธีการลงทุนคือจะต้องมีวินัยในการลงทุน
ค่ะ อืม
ตั้งเป้า
stop loss ค่ะ
cut loss ไว้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ตั้งเป้ากำไรไว้กี่เปอร์เซ็นต์ต้อง cut ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม่งั้นตาย
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะลงกันที100 เหรียญนะ10 เหรียญเป็นลมไปเลยนะคะ
เยอะมากค่ะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ทองก็กำลังน่าสนใจมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เองเรื่องราวของทองคำที่ลงใครบอกว่าทองลงแล้วจะเข้าตอนนี้เสร็จแน่เลยนะคะมาดูกรอบการลงทุนทองคำก็ต้องมองกรอบใหญ่ของโลกนะคะว่าโลกเองเขามีการตั้งซื้อตั้งขายกันที่ราคาเท่าไหร่นั้นคือจุดอ้างอิงนะคะในการที่ตัดสินใจซื้อทองในประเทศไทยนะคะกรอบที่มองเห็นคือแนวรับนะคะก็มีหลายระดับสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ลงไปต่ำสุดคือ 1,550 เหรียญต่อออนนะคะนั่นกรอบรับใหญ่ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วต้านถ้าขึ้นมาแล้วก็ขายกันนะคะ 1,630 เหรียญต่อออนนะคะก็ในเรื่องราวของการลงทุนทองคำก็มีความน่าสนใจมากมายและประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการลงทุนทองคำแท่งใหญ่อันดับที่ 5 ของโลกกันนะคะเศรษฐีไทยนิยมซื้อทองคำกันนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะพักสักครู่ในช่วงหน้าติดตามในเรื่องราวของชีวิตธุรกิจที่มีความสุขทางด้านพี่วันเองนะคะก็บอกว่าจะโทรศัพท์จากประเทศญี่ปุ่นเข้ามาฝากและก็ระลึกถึงทางด้านนักลงทุนด้วยกันนะคะไม่รู้ว่าพี่วันนี้ จะมีความสุขหรือเปล่านะคะเคลียร์พอร์ตกันทันหรือเปล่าในช่วงหน้ากับพี่วันช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข
จากทุนประเดิมพระราชทาน 100,000 บาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้ 99 ปี ธนาคารออมสินได้สร้างรากฐานการออมให้กับคนไทย สร้างความมั่นคงในชีวิต คืนความยั่งยืนสู่สังคม 99 ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขอพูดถึงเรื่องการรีไซเคิลโช้คอัพรถยนต์นะครับผม สำหรับสถานการณ์หรือสภาพถนนในบ้านเรารวมทั้งสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับผมมีผลนะทำให้โช้คอัพในรถยนต์ของทุกท่านที่ตามที่ทำมาตามสเปคของโรงงานเนี่ยนะครับผิดเพี้ยนเพราะฉะนั้นการรีไซเคิลโช้คอัพรถยนต์นี้ ก็คือมีความจำเป็นที่เราจะต้องปรับทำให้เป็นโช้คอัพแก๊สผสมน้ำมันหรือว่าจูนนะในตัวโช้คอัพเหล่านี้นะครับให้เหมาะสมกับถนนสภาพถนนและอากาศของบ้านเรานะครับโช้คอัพที่เรานำมาเนี่ยไม่ใช่โช้คอัพใหม่แต่เป็นโช้คอัพตัวเดิมที่อยู่ในรถยนต์ที่จะนำมาทำการอัปเกรดขึ้นมาใหม่ การรีไซเคิลโช้คอัพนี่นะครับผมมีประโยชน์หลายอย่างนะครับอย่างเช่นการประหยัดค่าใช้จ่ายแต่สิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้รับนี่ก็คือสมรรถนะที่ดีขึ้น